สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมนี่ชาแนลคือเก่าจ้า มื้อนี้พี่น้องเมนี่ได้เมนูอีหยังพี่น้องจ้าโอ้ยกล่องคือสั่นสงสัยพัดลมแห้งโพด
โอ้
เบิดเบอร์เบาให้หน่อยพี่ มากินอีหยังจ้าพี่น้องจ้าแหนมแหนมเนืองเนี่ยเนาะเขาเจ้าเอิ้นเนาะแหนมเนืองพี่น้องป้าดอยู่พังงาก็ได้กินแหนมเนืองพี่น้องจ้าเฮ็ดจังไดเอาแล้วซุมื้อนี้เนาะยุคสมัยแม่จ้าแต่กี้คันได้กินก็แต่อุดรพู้นแหล้ว มาค่ะบัดนี้มากินนำเมนี่เด้อค่ะแซ่บๆค่ะ กะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้นะคะ กะมากินได้ค่ะอยู่พังงาเด้อค่ะตำบลโคกกอยค่ะอยู่ร้านศรัทธากรุ๊ปเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่ใกล้แถวโคกกอย หรือว่าขี่รถผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะเนาะกะมาแวะกินได้เด้อค่ะเด้ออยู่กลางตลาดเลยจ้าหาง่ายโพดพี่น้องจ้าหรือว่าผู้ใดกะที่อ่าบ่รู้จักหรือว่าจังใดกะ ทักเข้ามาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเมนี่สิบอกพิกัดให้เด้อค่ะเด้อมาค่ะบานนี้อย่าเว้าเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องจ้ามากินกันเลยค่ะแซ่บๆนำกัน
สั่งล่วงหน้าเด้อเฮ็ดบ่ทัน
แม่นแม่นกินจังใดล่ะเนาะนี่คือสิมากินนั่นคือสิแม่นลืมแล้วบ่ได้กินโดนเนาะ
เออ
มาเด้อค่ะ เขาห่อผักหรือว่าห่ออันนี้ <laughs> เขาเอาผักไว้บนเรือไว้ละ
เออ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 จังซั่นอย่างนั้นแหละ
โอ้ ยพี่น้องจ้าจะแม่นใจอยากหัวเนาะ
เออ
แนวมันบ่ได้กินเห็นไหมค่ะบัดนี้อันอยู่ร้านในหัวเพิ่นเปิดใหม่ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกะฟ้าวมากินเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาพี่น้องจ้า
สั่งไว้ก่อนในเด้อเฮ็ดบ่ทัน
<laughs> ผู้ใดกะสิมากินอันแหนมเนืองกัน
เอาแถมแถม เอาแถมแถม
มาอันสั่งพิกัดโอ้สั่งมาก่อนเด้อพี่น้องจ้า
เฮ็ดอยู่เลย สิทำน้ำสมุนไพรขายด้วยนะนี่
มีขายหลายอย่างพี่น้องกระท้องกระถางดอกหมอกดอกไม้โอ้ยจิปาถะเลยค่ะพี่น้อง
จะมีสตงสเต็กอาหารฝรั่งขายน้ำ
พวนมีอาหารฝรั่งพร้อมพี่น้องจ้าทาเบิงเด้อแม่นี่เป็นลาวเป็นอีสานสิมากินอาหารฝรั่งให้พ่อแม่พี่น้องกิน
โซ่หนากุ๊กเข้ามาโซ่หนากุ๊กเข้ามา
ใส่เอานากุ๊กอันอันอาหารฝรั่งมาเบิงมันกันนะ เอามาสิ
เออ พ่อครัวพ่อครัวกุ๊กใหญ่
วาย <laughs> แต่อยากหัวนะสูเนาะ
เออ
เอาค่ะยั่วๆมาเด้อค่ะพี่พี่นางฟ้าทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักคำแรกเลยค่ะเมนี่กสิมาจวดละค่ะ บ่บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อืม ผักแพรว
อ๋อไอ
เห็นบ่ลืมใส่อันนี้เห็นบ่พี่น้องโอ้ยจะแม่นใส่อยากหัวเนาะ อืม
แบบว่า
ผู้ใดปลูกบักพริกต้นนี่นะไปเบ้อไปอัน
เพิ่งเห็นตอนที่ไปฮาเล่
เอิ้นเอาให้ไปยังคือมาเพชรคักแค่บัดนี้
สามสามหมื่นสองด้วยนั่นแหละแบบนั้น
วันนี้ซื้อเลยพรุ่งนี้
เซตนี้นะคะร้อยยี่สิบบาทใช่ไหม
อืม
เซตที่แม่นี่กินนี่ร้อยยี่สิบบาทจ้ะพี่น้องจ้า
อืม
ก็ถือว่าบ่แพงนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะแซ่บย่ำเทียง
ถือก็ภูเก็ตอีก
อืม
ภูเก็ตร้อยห้าสิบ
ใช่ภูเก็ตร้อยมันก็สองร้อยกว่า
อืม
แกงแหนมแกงสอง
มาเด้อจ้าพี่ๆจากเมืองนอกเมืองหน้ามากินน้ำแม่นี่ แซ่บๆอืม
จอยมันบอกถ้าเสร็จถ้าเสร็จทันเดี๋ยวเข้ามา อืม
พังงาโรงพยาบาล
เออโรงพยาบาลพังงาน่ะไม่รู้เสร็จไหม ก็ บ่ายถ้าไม่มีอะไรก็ ก็บินเราไม่ได้ขี่
ไม่ได้ขี่ไม่มีอะไรก็ฉันต้องเต้น
ไม่ได้ขี่ เพราะว่าออเดอร์เราก็ไม่มีมันก็ขี่ตัด
แต่พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะใช่
เพราะช่วงนี้พี่จะไม่
ร้อยยี่สิบกับพ่อได้กินจ้ะพี่น้อง
ที่ออเดอร์ของพี่ใหม่พี่จะไม่เอาบิน
แซ่บๆยั่วๆไม่ต้องไปถึงอุดรธานี
ใช่
แซ่บ
เราจะได้
เลิศค่ะเลิศ
ยุบสต็อกเราด้วยไง
ผู้ใดสิมากินกะสั่งเพิ่นไว้ก่อนเด้อค่ะ
เดี๋ยวรอกินผัดกะเพรา
ใช่ไม่เป็นนะ
กินพริกก็ลองกินรอกินผัดกะเพรา
ลูกสาวว่าเออ
อืมแล้วเขามีลูกสาวด้วยเหรอ
ไม่มีลูกสาวหรอกหลานหลาน
พาชื่ออุ้มเหรออ๋อลูกสาวลูกสาวลูกสาว
อืม
คนนี้ อืม
จานรองก็อลังการงานสร้างนะคะเขามาเบิงค่ะเขามาเลือกชมกันหลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ้าเว้าไปกินไปเนาะค่ะมวนมวนน้ำเมนี่จ้ะ อืม อืม
เราลองเมนูผัดกะเพราที่เราจะทำขาย
เดี๋ยวเขาขายอาหารฝรั่งเมนี่สิมาสั่งอาหารฝรั่งกินพี่น้อง เฮ็ดบ่แซ่บเหมือนอันซัดใจอันอิหยังก็
กุ๊ก
เจ็บเออกุก
เอาไปได้เหรอ
ยืนสูบบุหรี่ มารยาทดีไปสูบบุหรี่ข้างนอก
ก็สิได้มาทายอยู่นี่ประจำอยู่จ้าเพราะว่าอาหารตามสั่งเพิ่นก็มีแม่ค่ะบ่ต้องไปไกลก็อุดหนุนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
ขายถูก
อืมขายถูกๆอุดหนุนกันไปล่ะค่ะมีนี่ก็
ๆแล้วก็ซิมี่
แต่ว่าขันลังเทือกะแนวแซ่บแนวนัวแซ่บๆตำมะหอกตำมะฮุง
แล้วก็ซิมี่แกงเส้นขนมข้าวเปียก
คุณน่ะ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
ลูกชิ้นปิ้ง
จ้า
เชฟล่องแล้วเชฟอ่ะ อืม
ต้องหากุญแจ หากุญแจห้องบุหรี่ไม่เห็นแก๊สที่ที่อยู่นั่น
อ๋อ
เวลาผัดอะไรก็อยู่นี่ไม่ใช่วิ่งไปผัดที่บ้านนู้นไปพอดี ข้างหลังเขาก็รื้อหลังคาออกหมดแล้วอ่ะ
ย่าหลบไม่ต้องเลย
เออ
ใช้นี่แหละอ้อม
เออ อ๋อ
เอาเรื่องแตงไปไหนนี่
ตามยากตามเย็นที่ไอ ไอ
เออ
เห็นไหมบอกว่า มัวแต่รอตัดสินใจกับไปแตงพอดีแล้วมันไม่ต้องทำงานกันมาสั่น
ใช่
อืม เมื่อเมื่อนั่น
มาไหม
เมื่อนั่น ถ้าอุตส่าห์ไปกับที่บ้าน
พี่ห้ามนินทาคนนะถ่ายคลิปอยู่ <laughs> พี่น้องจ้าผู้นึงละใต้คลิปผู้นึงละมานั่งเบ้านินทากันละบาดเนี่ย เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง
ไม่อะไรนะพูดถึงอะไรแล้วนะ
อื
แตง
ม
เออ ที่ไป เห็นไหมมันไปรับที่บ้านแล้ว
ไม่มา
แต่งตัวออกมาแล้วพอเข้าไปคุยกับแตงสักพักมันเดินมาบอกไอ้ไหมว่าไม่ไปแล้วว่า
แซ่บค่ะ ไม่มีเบอร์กินโดนที่ดีเบอร์กินเลย
ที่นี่ เห็นไหมมันก็เลยไปคนเดียวชาติก็เลยเมื่อเออไอ้ไม้ไปรอมันไปรับแล้วแต่ทีนี้มันบอกพี่ชาติว่ารถมันเสีย
อยู่ภูเก็ตมีแต่ว่าไม่นี่ไม่ได้ไปค่ะ
มันไม่มีรถมา ไอ้ไม้ก็ลูกลูกไปรับที่บ้านแล้วมันสิรถเสียได้ไงวะไอ้ไม้ก็เลยบอกไปเนี่ย
ไม่ไม่มาไม่มากำลังกำลังบอก
พี่ก็เลยบอกพี่ชาติไม่ต้องตามแล้วเอาไอ้ไม้เนี่ยเลยเป็นผู้คนเดียวแล้วก็สตาร์ทตั้งต้นใช่ไหมมันไม่ได้ขายดีแรง ถ้าเรา ขายดีขึ้นมาแล้วเราค่อย
ไปยัง
มาช่วยพวก
อืม
เลิกการไปยัง
ไปแล้ว ไอ้เมย์อัดคลิปอยู่
แซ่บพี่น้องจ๊ะ
ถ้ามันโฆษณานะ
นี่มันเข้ากัน
เออ
จะไอ้ยังก็ล่ะสะระแหน่อืม
กล้วยกล้วยกล้วย
ฮะ
กล้วย
เออต้องหากล้วย
ผัดกะเพราที่เขาใส่ ยังไงต้องใส่ผงชูรส เพราะมันไม่ถูกปาก นู่นนี่นั่น
เออ เออ
แล้วต้อง ให้มันสีที่
ทำไม
คืออย่าให้มันแห้ง
อันนี้มันเป็นสูตรแห้ง บางคนมันก็ชอบแห้งนะเนาะบางคนก็ชอบเปียก
แห้งด้วยเปียกด้วย
แล้วแต่
แล้วแต่บาง
นั่นแหละ มันต้องมี
ต้องถามลูกค้าแล้วกันต้องการแห้งหรือเปียก
นั่นแหละแล้วก็ ระดับความเผ็ด
แซ่บแห้งพี่น้องจ้า
ฮะ
ไม่เผ็ดอยู่นี่
ไม่เราต้องมี
กระเทียมขืนหูดัง
ระดับความเผ็ดให้เขา
อืม
เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดเยอะ
อืม ก็อันนี้คุณต้องไปกำหนดออเดอร์ ถามต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อย
อืม
นะดูแล้วขอโทษ
จำได้อยู่หนูจะจำ
เอามันข้ามตาสวนเลยพี่น้องจ้าเอาตาสวนเลยจ้ะ ลาดเข้าไป ปวดแล้วผู้ใดก็จะหลงกลืนน้ำลายน้ำเมนี่เด้อ
นะ
ถ้าเหมือนอย่างพี่อ่ะ
อืม
อืม
พี่จะชอบให้มันมีน้ำนิดนึง
อืม
ถ้ามัน แห้งเกิน
เดี๋ยวมากินกะเพราไข่เจียวที่นี่นะ
เออ ไอ้นั้นแล้ว
นะ
มันทำให้ไม่ได้แล้วเขาตรวจสอบนะ
เออเขาตรวจสอบมันจะต้องเอาไอ้นั่น
ถ่ายหนังสือบริษัท
ครับ
นะ ต้องเอาบริษัท ที่ปริ้นให้ด้วยดิ
แล้วก็
ได้
แล้วก็หนังสือมอบอำนาจ
ไม่
แล้วก็บัตรประชาชน
สเตทเมนต์กสิกร
เมื่อหลังสามเดือนเมื่อ
ไม่ใช่กสิกรพี่ปริ้นได้ใช่ไหม
โอ้เสียงเพลงเลือกตั้งพี่น้องจ้า
ทั้งปี
ไก่มือไก่เว้นเข้ามาแล้ววันที่ยี่สิบแปดมีนา
นะของกรุงไทยอะได้มาหมดแล้ว
อื
เป็นกสิกร
ม
เหลือแต่กสิกร กสิกร ขอเอกสารยากมากเนาะ วันนั้นให้ยายสาวไปขอกรุงกรุงไทย ก็ปริ้นออกมาให้เลย
มันมีกล้องดูอะไรของมันไม่รู้มันไม่ปริ้นไม่ได้แล้วเมื่อก่อนปริ้นให้ผมได้
ใช่ อืม
เดี๋ยวเขาตรวจสอบ
เพราะว่าเขาจะเอา
แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า
ค่าทำมันสองร้อยไง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณอีหลีค่ะการติดตามนะคะ
ค่าน้ำมันสองร้อยกว่าบาท
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์เด้อค่ะพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวกินผัด